ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปนี้จะเป็นรัฐบาลไทยอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ ซึ่งเฮาลงไปแล้วก็มีลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยสิบหน่วยล่างเนาะค่ะสิบหน่วยล่างสำหรับคลิปนี้เฮาจะลงเป็น อ่า รัฐบาลไทยชุด เด่นเนาะค่ะ เด่นบนล่าง แล้วก็ ชุดเด่นบนยังบ่ทันได้หลุดก็มีสูตรที่เดินยาวๆอยู่เด้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ชุดเด่นบน ที่เดินยาวๆมีหลายสูตรอยู่เด้ค่ะ ถ้าไปตามกันต่อเนาะค่ะเนาะอันนี้ชุดเด่นแล้วเราจะลงชุดนี้ก่อนชุดเด่นบนกับเด่นบนล่างกันแล้วกันเนาะ ค่ะ มันจะมีหัวข้อขันให้อยู่ดอกพี่น้องแจ้งแคบเอาเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อน ค่ะ คำเตือนเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยกล่องเฮาก็จะเหม็นเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆที่เขามารับชม อ่ามากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ เฮาไปเบิ่งชุดแรกนี่เฮาเอาลงเป็น เด่นบนกับหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนได้สูตรนี้ได้สิบสามงวดแล้ว ยังเดินต่อยาวๆอยู่เนาะค่ะ แต่มันจะเป็นตัวเลขหลายตัวจักหน่อยหนึ่งแต่แอดก็ว่ามันกะคุ้มอยู่เด้ค่ะ มันกะคุ้มอยู่ชุดเด่นบนของเฮาก็เข้าหลายสูตรนะคะ เข้าหลายสูตรมีทั้งสูตรเข้าทั้งสูตรหลุดเนาะพี่น้อง ค่ะไปกันต่อนะคะสูตรได้หลุดเฮาก็พักสูตรได้เดินเฮาก็ไปต่อเท่านั้นเนาะค่ะ สูตรเด่นบนสูตรแรกนะคะแอดเฮ็ดคำนวณออกมาแล้วเพื่อความว่องไวเนาะค่ะ เดินมาจังสี่เนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่เลขสอง งวดนี้ได้สามกับศูนย์พี่น้องว่าเป็นตามาบ่ แคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาแอดบ่มีเวลาแอดเอาสูตรไว้ทั้งหลังอยู่นี่เอาพี่น้องแคปเอาเห็นบ่เอาปากกาน้อยเขียน หกบวกกันหนึ่งครั้งได้หกสองสามเป็นหกหกบวกหกได้สิบสอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์ค่ะคงที่อยู่ไกลๆเหมือนพี่น้องนี่ค่ะ หนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ แคปเอาเนาะค่ะ แคปเอาวิธีทำสูตรนี้ได้ สามกับศูนย์เนาะค่ะ สามกับศูนย์ สูตรเด่นบนมันจะปนกันทั้งสิบหน่วยแล้วก็ทั้งหน่วยทั้งสิบนะคะ สูตรนี้คือหลักหน่วยบน สิบสอง สิบสามงวดทั้งงวดนี้เขาจะเป็นงวดที่สิบสี่ ที่หลักหน่วยบน เนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งเอาว่ามันเป็นตามาบ่เนาะค่ะ ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่สิบสี่ ที่หลักหน่วยบน เมื่อกี้มันชนกันกับสูตรอ่าเด่นบนคือเลข สามเนาะค่ะ ชนกับสูตรเด่นบนคือเลขสาม ไปเบิ่งสูตรต่อไปอันนี้ได้สิบสามงวดถ้าผ่านงวดนี้จะได้สิบสี่งวดเนาะค่ะ ไปดูอันนี้เป็นสิบหน่วยบน ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะค่ะ ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วย งวดนี้งวดที่แล้วได้สองกับเจ็ดมานำกันงวดถัดขึ้นไปได้เจ็ด งวดถัดขึ้นไปได้หกงวดถัดขึ้นไปสี่กับเก้ามานำกันคืองวดที่แล้ว งวดถัดขึ้นไปได้เจ็ดเนาะค่ะ แอดก็ว่ามันงามอยู่เด้พี่น้องเนาะค่ะ เด่นทั้งนั้นล่ะค่ะทั้งสองทั้งเจ็ดแต่ว่าไปติดดับเพิ่น เนาะค่ะอาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นกะ ว่ากันไปตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตร อ่าสูตรหลักหน่วยสูตรนี่นะคะ งวดที่แล้วหลุดไม่มีเจ็ด แต่เขามาสิบสองงวดงวดที่สิบสามหลุดนะคะอันนี้คือปักหลักหน่วย ที่นี่นะคะ ปักหลักหน่วยงวดนี้ชนกันบ่ค่ะ ชนกันที่เลขเจ็ดเม็ดเดียว เจ็ดเม็ดเดียว มันก็ไปชนที่เด่น บน นะคะ เด่นบนบ่ค่อยจะคือหมู่ดอกค่ะพี่น้องสูตรเนาะค่ะ กะ ของเฮากับเขามาเราสองงวดติดเนาะแปดเจ็ดกับแปดห้า เนาะค่ะ งวดนี้จะเข้าบ่เนาะพี่น้องตอนนี้อ่าหลักหน่วยบนสองสูตรชนกันที่เจ็ดแล้วก็ไปชนเด่นบนนะคะ ไปชนเด่นบน สองสูตรนี้คือสูตรที่หลุดนะคะ สูตรหลุดเฮากะจะเอาออกเนาะค่ะพี่น้อง ที่นี่ อ่า ส่วนเลขสามนี่มันไปชนกับสูตรหลักหน่วยที่ยังบ่หลุดคือสูตรอยู่กลางนี่ เนาะค่ะ สูตรที่อยู่ตรงกลาง สูตรนี้ได้สิบงวดที่สิบสี่เนาะค่ะถ้าเขางวดนี้ อันนี้คือชุดเด่นบนเนาะค่ะพี่น้องแคปเอาไว้เถอะเบิ่งสี่สูตรนี้ยังบ่หลุดชนกันที่เลขเจ็ด สามสูตร เลขสามสองสูตรเลขสองอีกสองสูตรเนาะนอกนั้นปะปลาย เจ็ดสามสอง ที่เด่นบนหน่วยบน อ่าส่วนเจ็ดสองนั่นไปได้สิบหน่วยเนาะค่ะ เอา ไปต่อสูตรต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางมันกับมีเข่ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ แอดกะเฮ็ดตามสูตรคำนวณไปตามสูตร บ่รู้ว่าสูตรใดมันจะเดินสูตรใดมันจะหลุดเนาะค่ะพี่น้อง รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ สูตรเด่นบนจบไปแล้วนะคะเฮามาเบิ่งสูตรเด่นบนล่าง สูตรใดจะไปสูตรใดจะอยู่เนาะค่ะ ได้สามกับสี่งวดที่ออกห้าหกสามนั่นค่ะพี่น้อง มาที่สามสองล่าง เอ้าหมดกับอีกแล้วเนาะค่ะ ได้สองกับสามงวดต่อมาเข้าที่สามหกล่าง ได้เจ็ดกับแปดงวดต่อมาเข้าที่แปด ห้าแล้วก็สองเจ็ดบนเนาะค่ะ อันนี้เป็นชุดเด่นบนล่างค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีทำกันนะที่คัดออกมานำบอ นี่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ปากกาหน่อยเขียนนะคะ หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบนสองครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง สองบวกกันหนึ่งครั้งได้สอง สองบวกสี่ได้หกหกบวกแปดได้สิบสี่สี่บวกสองคงที่ได้หกหกบวกหนึ่งได้เจ็ดได้หกกับเจ็ดค่ะ คือสูตรนี้นะคะได้หกกับเจ็ด ไปเบิ้งสูตรที่สองเนาะค่ะพี่น้อง สูตรที่สองได้สามกับห้า อ่าผลก็ออกที่หกสาม สามสองนะคะ อ่าสูตรนี้ว่าเห็นเลขสามบนเนาะค่ะ ตาเนาะพี่น้องเช็คอยู่ไวๆอยู่เขียนอยู่ผู้เดียวก็บ่เห็นเนาะค่ะ งวดต่อมาได้หกกับแปด มาทั้งหกทั้งแปดเนาะค่ะสูตรนี้ เกี่ยวกันดีอยู่ค่ะ งวดที่แล้วห้ากับเจ็ดมาทั้งห้าทั้งเจ็ดอีกเนาะค่ะ มาทั้งห้าทั้งเจ็ด ที่เด่นบนล่างไปได้ทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็เข้า อ่าเอากล่องคือเบี้ยวเล็งเซ็งจังซี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เข่าบนเข่าล่างมาได้นี่พี่น้องซ่อมเบิ่งได้หกแปด ห้ากับเจ็ด งวดนี้แอดก็มักสุดมักเลยค่ะนะคะเลขสองตัวนี้ มีให้เห็นแน่นอนล่ะพี่น้อง คันสูตรเฮาบ่หลุดเนาะ ถ้าสูตรบ่หลุดไปเบิ่งวิธีทำนำกันค่ะ วิธีทำของสูตรนี้ นะคะ หลักร้อยหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนสองครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวกสองบวกสองนะคะ สองบวกกันหนึ่งครั้งได้สอง เจ็ดบวกกันสองครั้งเจ็ดสองสิบสี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกแปดได้สิบสี่ สี่ บวกสองได้หก หก บวกสองได้แปดเนาะค่ะสูตรคือไก่กันค่ะ มันคือไก่กันแห้งเลยพี่น้องมันสูตรมันอันเดียวกันตัวนี้ ค่าคงที่แต้มเดียวเองเนาะค่ะ มันก็เลยชนอยู่ที่เลขหกนะคะ เอา สูตรคนละสูตรพี่น้องนะคะสูตรคนละสูตรแต่พอไกลกันเลยแต้มเดียว ได้หกกับเจ็ดกับหกกับแปดไปดูสูตรที่สามเนาะค่ะ ตัวแรกกับสูตรเดียวกันเลยแหละล่ะค่ะ หก ตัวเดียวนะคะเด่นบนล่างตัวเดียวได้หกมาที่หกสาม ได้เจ็ดมาแปดเจ็ด ได้แปดมาที่แปดห้า หนังปิดวิกแม่พี่น้องแบบสมัยเก่าแม่ค่ะ ล้อมผ้าได้นั่นพี่น้องตั้งแต่แอดเป็นเด็กหน่อยเห็นปะเสียงโฆษณาอยู่นั่น ตานายบ่หัน เอาตัวคงที่ตัวต่างก็คือเจ็ดกับแปดนะคะหกเจ็ดแปดนะคะเพราะว่าสูตรหกน่ะมันสูตรเดียวกัน เราก็เลยสรุปเป็นหกเจ็ดแปดนะคะ โฆษณาหนังปิดวิกพี่น้อง ตั้งแต่แอดเป็นเด็กหน่อยเพิ่นฮอดปานนี้แล้วเอาขึ้นเบิ่งตะกี้ ไปมุดผ้าเพิ่นเบิ่งหนังเพิ่นแหม เพิ่นเอาน้ำมันขี้โลแหมพี่น้อง ทาผ้าไว้แหมค่ะแต่อยากหัวเว้ามาเนาะ โอ้ย เอา เด่นบนล่างตัวเดียว เด่นบน คันถามว่างวดนี้ แอดมักหยัง แอดมักศูนย์ เห็นบ่อ่าลงแนวทางมาหลายๆตั้งงวดที่แล้วเขาเจ้าว่าฟันศูนย์เบิดแอดแต่ว่ามักอันนี้บ่ได้ว่าหยังของเจ้าของเด่นผู้เดียวเด้ หมายถึงว่าแต่เป็นหยังงวดนี้นี่แอดจูบเจ้าน้ำศูนย์มากเลย มากแห้งคักเลยพี่น้อง เออความฝันแอดเด้อค่ะแอดฝันว่าแอดฝันแต่คืนต่องวดแล้วแอดลืมเว้าให้ฟัง ฝันว่ามีเฮียนน้อย สองหลัง หลังแรก มีพระคุณเจ้าอยู่องค์หนึ่งเพิ่นยังมีชีวิตอยู่วัดใกล้บ้านนี่ล่ะ แอดเลยไต่หัวคันไดขึ้นไปหัวคันไดก็ดูบ่สูงประมาณสามขั้นนี่ล่ะ สามขั้นแน่นอนเลยเบิ่งจังหวะการขึ้นแล้ว แอดก็เลยขึ้นไปกราบเพิ่นองค์แรก แอดก็เลยเหลียวไปอีกหลังหนึ่ง เห็นพระคุณเจ้าอยู่อีกกระท่อมน้อย ที่เถียงนากับว่าเถียงสิกระท่อมกับว่ากระท่อมแต่เป็นหัวคันไดขึ้นไหมพี่น้องคิดภาพออกเนาะ แอดก็เลยลงจากหลังแรกไปแอดเลยไปข้านขึ้นบันไดอีกหลังที่สองอ่ะบันไดก็สามขั้นอีกเด้พี่น้อง พระอยู่เทิงหันหลวงปู่เพิ่นอยู่สององค์บัดนี้ รวมแล้วจะมีคันเว้าง่ายๆคือพระคุณเจ้าเพิ่นจะมีอยู่สามองค์เนาะ สามองค์บันไดก็สามขั้นเด้พี่น้อง แอดก็เลยตีสามสามแปดบันไดสามขั้น แอดไปขึ้นสองเทียนี่มันสิเป็นสองพี่น้อง สองสามแปดเนาะ เอาคันผู้ใดบ่ลืมเนาะค่ะคาเทียมาแอดก็เคยฝันแม่นอยู่ อ่ามาพักหลังนี่มันบ่ค่อยปานใดเนาะค่ะ อ่าจำความฝันบ่ได้พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ